กลับมาช่วงสุดท้ายของเก็บตกจากเนชั่นนะครับคุณกฤษณะวันนี้อยู่นอกสถานที่นะครับไปคุยกันเลยนะฮะ คุณกฤษณะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับ
ครับคุณกฤษณะครับเชิญนะ
ครับคุณกฤษณะครับเชิญฮะ
แม่วันนี้ผมก็ชีพจรลงล้อนะครับ เดินทางมารณรงค์และสำรวจอารยสถาปัตย์ที่จังหวัดกระบี่กับสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่การเดินทาง สนามบินดอนเมืองสมัยใหม่ก็สะดวกทันสมัยปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมนะครับ
ครับ
มีทางลาดเชื่อมโยงทุกจุดนะครับ และประเด็นปัญหาตอนนี้ที่เป็นข่าวเมื่อวันก่อนที่เรามาเล่าในรายการจำได้ไหมครับ เรื่องของ cabin wheelchair หรือรถ wheelchair เล็กเข้าเครื่องนี่นะครับ ล่าสุดนี่ผมก็ได้รับบริการนะฮะนี่แอร์เอเชียเขาก็มีบริการนี้แล้วนะครับเห็นว่ามันเข็นเข้าเครื่องได้ มาถึงสนามบินกระบี่นะครับ กระบี่ก็เป็นมาตรฐานเดียวกันกับทุกสนามบินหลักๆ ก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นอารยสถาปัตย์ครบเลยนะครับ
อื
โดยเฉพาะทางลาดกับห้องน้ำนี่หัวใจสำคัญนะครับ
ม
แล้วก็ที่จอดรถนี่เป็นมาตรฐานพื้นฐานทั่วไป เมื่อวานนี้ผมมาถึงกระบี่นะครับ จุดแรกที่ไปเนี่ยก็คือศาลากลางจังหวัด
ครับ
โดยคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ
เออ
แล้วก็คณะนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่นะครับ
เออเออ
แล้วก็มีสภาหอการค้า
อืม
สภาอุตสาหกรรม พัฒนาสังคม การท่องเที่ยว ตลอดจนชาวบ้าน แล้วก็ชมรมผู้สูงอายุและผู้พิการถือว่าเขามากันครบฝ่ายเลยครับ คุณธีระครับ
ครับ
เห็นศักยภาพได้เห็นแสนยานุภาพของชาวกระบี่เมืองท่องเที่ยวระดับโลกเนี่ย ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจมากครับ คุณธีระครับ
อืมอืมฮะ
ตั้งแต่ท่านผู้ว่านะครับ พาเราไปดูตั้งแต่ทางลาดหน้าศาลากลาง ห้องน้ำต้องปรับปรุงตรงไหนยังไงหรือไม่ผมก็ไปช่วยแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ประชุมร่วมกันทุกฝ่ายที่เอ่ยนามเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เขาก็ประกาศยุทธศาสตร์เป้าหมายทางด้านการพัฒนาอารยสถาปัตย์ของจังหวัดนะครับ ให้กระบี่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลอีกแห่งหนึ่งในโลกนะครับ
อืมอืม
ให้กระบี่เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทุกคนทุกวัย ทุกเพศ ทุกสภาพร่างกายเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้มาเที่ยวได้ สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม โดยผู้ว่าเนี่ยนะครับบอกว่าจะใช้พื้นที่อ่าวนางอ่าวนางก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีรีสอร์ทที่พักมีการล่องเรือไปชมจุดต่างๆ ที่สวยงามของกระบี่เนี่ยเป็นจุด นำร่องต้นแบบ เป็นอ่าวนางโมเดลครับ คุณธีระครับ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ จากนี้ไปเนี่ย
เออ
ท่านผู้ว่าแล้วก็ทางคณะนายกเทศมนตรีบอกว่า ปีหน้านี้จะได้เห็นแน่ นะเพราะนี่ก็จะหมดปีนี้นะปีหน้าเพราะเป็นปีสำคัญคือสู่ประชาคมอาเซียนชาวกระบี่โดยผู้ว่าและนายกนี่นะครับเขาจะใช้อ่าวนางเป็นโมเดล ในการพัฒนาตั้งแต่ท่าเรือเรือนะทางลาดขึ้นลงตึกอาคารรีสอร์ทที่พักเป็น non-step hotel นะเป็น non-step restaurant ร้านค้าทุกแห่งก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
เรือแหล่งท่องเที่ยวทะเลหาดทรายต่างๆ จะหาจุดชมวิวจุดถ่ายรูปเนี่ย ทุกจุดหรือแม้แต่ปูดำอ่ะคุณธีระเคยมากระบี่ ช่วง 5 ปีนี้จะเห็นว่าสัญลักษณ์ที่เป็นแลนด์มาร์คที่คนต้องมาถ่ายรูปเนี่ยคือปูดำเป็นปูเหล็กทองเหลืองขนาดใหญ่นะครับ อยู่ตรงเขาขนาบน้ำที่ผมไปเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังเป็นบันไดอยู่3ขั้นบ้าง2ขั้นบ้าง
เออ
2-3 จุดนะครับ แต่เมื่อวานนี้นายกเทศมนตรีบอกว่า
ครับ
ภายใน1เดือนจะเป็นทางลาดหมดเลยครับ ก็หมายความว่ามกราปีใหม่ปีหน้ามาเป็นของขวัญให้กับชาวกระบี่
อืม
และก็ชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวทั่วโลก นอกเหนือจากคนปกติที่มากระบี่แต่ละปีแต่ละปีนี่โอ้โห เยอะมากนะครับ
อืมอืม
จากนี้ไปเนี่ยกลุ่มวีลแชร์ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการจะมาเที่ยวกระบี่ได้ สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม เพราะเมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบอกกับผมว่ากระบี่นี่จะประกาศยุทธศาสตร์อีกประเด็นหนึ่งคือว่าจะให้กระบี่เนี่ยเป็นเมืองพักฟื้นสำหรับผู้ป่วย ที่เดินทางมาผ่าตัดในเมืองไทย อาหรับยุโรป ญี่ปุ่น มารักษาตัวในเมืองไทย นะฮะ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาพักตามที่ต่างๆ กระบี่จะเสนอตัวเป็นเมืองพักฟื้นครับ ดังนั้นการประกาศยุทธศาสตร์ให้อ่าวนางเป็นโมเดลก่อน
อืม
เป็นอ่าวนางโมเดล เป็นจุดนำร่องของกระบี่ ก่อนจะขยายไปเกาะพีพีอ่าวต้นไทรต่างๆเลยนะครับ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นก้าวย่างที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งของกระบี่ครับ
ครับ เออโอ้แล้วนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เออเออ
และที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือไร่เลครับ ถ้าคุณธิดาชอบปีนหน้าผานะครับ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามากับผมได้ครับ ช่วงเทศกาลนะครับ เนี่ยเดือนธันวาผมนัดแนะกับทีมปีนหน้าผาแล้วครับ เขาบอกว่า
เดือนธันวานี่เหรอฮะ
เนี่ยเดือนหน้านี่ครับผมจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะอะไรครับที่ผมอยู่เมื่อคืนมาค้างที่ไร่เลนะครับ
เหรอเดือนหน้านี้แล้วนะ อ๋อ ครับ
ไร่เลเนี่ยเขามีชื่อเสียงระดับ
ครับ
top three ของโลก เป็น 1ใน 3แหล่งปีนหน้าผาที่นักปีนผาทั่วโลกจะต้องมาครับ
อืมอืม อ๋อเหรอฮะ
ผมไม่ถามเขาเลยว่าแล้วผมนี่ปีนได้ไหม เขาบอกผมว่า nothing is impossible ไม่มีอะไรที่จะเป็น่ไปไม่ได้
นี
ผมบอกกันดังนั้นเดือนหน้า
<laughs> ดีดี
I shall return จะกลับมาจะกลับไปฟิตร่างกายก่อนไงจะมาปีนหน้าผาครับ
ได้ได้ถ้ามีโอกาสจะได้ติดสอยห้อยตามคุณกฤษณะไปด้วยนะฮะ
โอ้โห นี่เราพาครอบครัวมานะครับ ตอนนี้กระบี่เขากำลังโปรโมทเรื่องแหล่งท่องเที่ยว ทุกวัยในครอบครัวมาเที่ยวได้ คนแก่ ไม่ต้องอยู่บ้านเลี้ยงหลานอย่างเดียวแล้วครับ ออกมาเที่ยวกระบี่ได้มาเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้หลายที่กำลังตื่นตัวพัฒนากันอย่างมากครับ นี่คือประเทศไทยยุคใหม่ในสมัยของพวกเราครับ คุณธิดาครับ คุณผู้ชมครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณคุณกฤษณะมากนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ เอาละฮะเวลาวันนี้ของทางรายการก็หมดลงพอดีนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ